ผมคูณเก้าเข้าไปแล้วและ Q ต่อหรือเปล่า K มา Q ต่อนะเพื่อนสวยงามครับผมคูณสิบห้าแล้วและ A อย่างนี้อีกสองพันเจ็ดนั้นเพื่อนและว่าไงโอเคครับผมขวดเหล้ามาอีกหนึ่งหนึ่งสองห้านั้นเพื่อนดอกนี้ล่อไปเท่าไหร่ครับผมคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่ในช่อง สี่ห้าหกสล็อตกันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาเปรียบเทียบเว็บไซต์ตรงกับเว็บไซต์ตัวแทนนะเพื่อนพกทุนมา หนึ่งพัน นะครับผมมาดูนะครับผมว่าเว็บไซต์ตรงกับเว็บไซต์ตัวแทนอันไหนจะแตกดีกว่ากันนะฮะไปครับผม bet เท่ากันเลยครับผมพกทุนมา หนึ่งพัน เท่ากันนั้นเพื่อนไปดูนะฮะเว็บไซต์ตัวแทนไม่เข้าแล้วเว็บไซต์ตรงแตกหรือเปล่าไม่เข้านะผมตัวแทนไม่มาเลยครับผมโอเคครับผมเว็บไซต์ตรงไปเรื่อยๆครับผมตัวแทนก็ว่าวอย่างเดียวเลยนะฮะไปครับเรื่อยๆครับผมตัวสังเกตได้ครับผมตัวแทนจะเข้าน้อยมากเลยนะเพื่อนเว็บไซต์ตรงไปครับผมโอเคครับผมคิวมานะคูณห้าเข้าไปแล้วรอไปเท่าไหร่ครับผมเว็บไซต์ตรงฮะหกหนึ่งศูนย์นะเพื่อนสวยงามนะเพื่อนเว็บไซต์ตัวแทนจะมีการปรับอัตราแพ้ชนะของยูทเราได้นะเพื่อนแต่เว็บไซต์ตรงจะไม่มีการปรับอัตราแพ้ชนะของยูทเราได้นะครับผมจะเข้าง่ายตามปกตินะครับผมข้อดีของเว็บตรงก็คือปรับอะไรไม่ได้ครับผมจะเข้าง่ายอย่างที่เห็นเลยครับผมตัวแทนจะเข้ายากอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามันมีการปรับอัตราแพ้ชนะของเราอยู่นะเพื่อนไปครับไปดูกันต่อนะเพื่อนเกมนี้ก็ภาพสวยเหมือนกันนะเพื่อนไปฮะไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนเกมนี้ scatter จะเข้าสามตัวเท่านั้นนะเพื่อนไปครับผมนาฬิกามาครับดอกนี้แต่เว็บตัวเว็บไซต์ตัวแทนไม่มาเลยนะเพื่อนโอ้โหเงียบเหงาเลยนะฮะเว็บไซต์โดยตรงจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับผมไม่รู้ว่าจะแตกตอนไหนแล้วจังหวะนี้ scatter มาหรือเปล่าครับผมพลาดไปแถวหนึ่งและแถวที่สองว่ายังไงครับผมโอเคครับผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยและแถวที่ห้าลงนะเพื่อนและสามตัวก็เข้าแล้วครับผม scatter นะแต่นี่เข้าสี่ตัวนะได้มาเท่าไหร่ครับผมสิบห้า free spin นะเพื่อนจะเพิ่มตัวคูณคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบห้าเลยนะเพื่อนแต่เว็บตัวแทนนี่ยังเงียบอยู่เลยนะฮะไปครับผมดอกแรกมาเลยครับผมว่าไงครับผมเท่าไหร่อะโอ้โหสุดยอดนะเพื่อนแตกมาแล้วครับผมเว็บไซต์โดยตรงนะฮะ สวยงามครับผมและคูณหกเข้าไปแล้ว เว็บไซต์ตัวแทนเงียบจะหมดแล้วครับผม หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตัวแทนนั้นเพื่อน เว็บไซต์โดยตรงยังอยู่นะฮะ ไปครับผม และว่าไงครับผม A มาครับผมดอกนี้ ไม่มีอะไรครับผม เว็บไซต์ตัวแทนหมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมและเรามาดูที่เว็บไซต์โดยตรงกันนะฮะ โอเคครับผมคูณเก้าเข้าไปแล้วและ Q ต่อหรือเปล่า K มา Q ต่อนะเพื่อนสวยงามครับผมคูณสิบห้าแล้วและ A อย่างนี้อีก สองพันเจ็ดร้อย นั้นเพื่อนและว่าไงโอเคครับผมขวดเหล้ามาอีกหนึ่งหนึ่งสองห้านั้นเพื่อนดอกนี้ล่อไปเท่าไหร่ครับผม และ bet ละสามสิบเองนะเพื่อน ไปฮะ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั้นเพื่อนสวยงามนั้นเพื่อนและเหลืออีกสาม free spin นั้นเพื่อนเว็บไซต์โดยตรงนะฮะ โอ้โหดูมันแตกง่ายอย่างเงี้ยเพื่อน ไปครับผมและ free spin สุดท้ายว่าไงไม่มีอะไรนะเพื่อนถือว่าสวยงามนะเพื่อนแต่ขอไปต่ออีกนิดนึงนะ ขออีกนิดนึงนะเพื่อน ว่าจะปรับ bet หน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เรามีทุนนะโอเคครับผมดอกนี้มานะ สวยงามครับผม Q มาต่ออีกห้าแถวและว่าไงขวดเหล้ามาอีกครับผมคูณห้าเข้าไปแล้วและว่าไงต่อครับผม มาอีกสามสามเจ็ดและว่าไงมาอีกสี่ห้า ไม่มีอะไรต่อครับผมและดอกนี้ล่อมาเท่าไหร่ครับผม โอ้โหหกเก้าสามนั้นเพื่อนสวยงามฮะและ Q ต่อเลยครับผม โอเคฮะ A มานะครับผม และนาฬิกาต่ออย่างนี้อีกสองพันสองร้อยห้าสิบนั้นเพื่อนโอ้โหคูณห้าเข้าไปฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะเพื่อนเว็บไซต์โดยตรงนะเพื่อนโอเคครับผมสองสองแปดสี่นะเพื่อนรางวัลเมกานะครับผม สงสัยคงต้องเลิกแล้วนะเพื่อน ถ้าใครเจอปัญหาเว็บไซต์ตัวแทนระบาดอยู่อยากเล่นเว็บไซต์โดยตรงแตกง่ายแบบนี้โดยที่ไม่ผ่านตัวแทนหรือหารายได้พิเศษ อยู่นะครับผมสามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะ ถ้าลองเล่นเว็บไซต์โดยตรงแล้วเป็นยังไงสามารถมาแสดงความเห็นกันได้นะครับเพื่อนค่ายนี้เปิดมามากกว่าสามปีนะครับผมเล่นง่ายจ่ายชัวร์การันตีเรื่องรายได้ครับผม แล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็ มาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ